สวัสดีครับ วันนี้พามาชม เตาอุ่นไส้กรอกนะครับ เป็นแบบไฟฟ้านะครับ ก็ตัวนี้เป็นรุ่นห้าแกนนะครับ ก็คือตัวนี้มีห้าแกนนะครับ ฉะนั้นเวลาท่านสั่งซื้อก็สามารถระบุได้เลยนะครับ ว่าจะเอากี่แกนนะครับ นะครับ อย่างตัวนี้เป็นรุ่นห้าแกน แล้วก็จะมีเจ็ดแกน สิบเอ็ดแกน เก้าแกนนะครับ นะครับ อันนี้เป็นรุ่นเล็กที่สุดเลยนะครับเป็นรุ่นห้าแกนนะครับนี่นะครับห้าแกนหมุนนะครับ มาดูวิธีการใช้งานนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ แล้วก็แนะนำสินค้าไปด้วยนะครับ ก็ง่ายมากครับ แค่ท่านเสียบปลั๊กไฟตรงนี้ นะครับ เสียบปลั๊กไฟนี่เป็นหัวแปลงเฉยๆนะครับ เสียบไฟเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นปุ่มปิดเปิดไฟนะครับ ปิดเปิดไฟนะครับ ตรงนี้ เป็นปุ่มจ่ายไฟความร้อนนะครับ ก็คือหลังจากเปิดตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้จะยังไม่ร้อนนะครับ ร้อนไม่ร้อนเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เนี่ยเร่งความร้อนได้ตั้งแต่ ห้าสิบ จนถึง สองร้อยห้าสิบ นะครับ ท่านบิดหมุนอย่างนี้ ไฟเขียวจะติดนะครับ สามแท่งข้างหน้าจะเริ่มร้อนนะครับ จากการบิดตัวนี้นะครับ หมุนและร้อนนะครับ หมุนและร้อนนะครับ สามแท่งหน้านี้ สามแกนด้านหน้านี้จะหมุนนะครับ และร้อนนะครับ ส่วนสองแกนด้านหลังตัวนี้ นะครับ อยู่ที่ตัวนี้ครับ นะครับ ท่านบิดตัวนี้นะครับ เร่งความร้อนไฟเขียวจะติดนะครับ ด้านหลังจะเริ่มร้อนและก็หมุนด้วยนะครับ ร้อนและหมุนด้วยนะครับ นะครับ ตัว body ของเตานะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหล็กพ่นสีนะครับ นี่นะครับ ซ่อนมอเตอร์ด้านข้างแบบนี้นะครับ ให้มาเป็นกระจกแบบนี้นะครับ ขอบสแตนเลสนะครับ ขอบสแตนเลสนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวหลอดไฟนะครับ หลอดไฟแสงสว่างนะครับ ตัวนี้ นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ผมจะหมุนเตาก่อนนะครับ หมุนเตาเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่คือด้านหน้าของเขานะครับ ฝั่งผู้ซื้อจะเห็นด้านนี้เป็นหลักนะครับ ด้านนี้เป็นหลักนะครับ เพราะคนขายจะควบคุมจากข้างหลังนะครับ นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ก็คือ ด้านหน้าเนี่ยนะครับ จะเป็นกระจกนะครับ ค่อนข้างแข็งแรง ตัวนี้จะเป็นหลอดไฟนะครับ หลอดไฟที่ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ เห็นไหมฮะ หลอดไฟนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นสเปคเครื่องนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการจะซื้อโต๊ะวางตัวนี้นะครับ เดี๋ยวท่านลองดูขนาดนิดนึงนะครับ ขนาดที่ โรงงานแจ้งมานะครับ ก็คือ หกสิบสอง คูณ สามสิบสอง คูณ สี่สิบหก นะครับ หกสิบสอง คือตรงนี้จนถึงตรงนี้นะครับ หกสิบสอง นะครับ ก็เผื่อซื้อโต๊ะซื้อเคาน์เตอร์ในการวางนะครับ หกสิบสอง เซนติเมตรนะครับ คูณ สามสิบสอง เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้จนถึงตรงนี้ สามสิบสอง นะครับ คูณ สี่สิบหก นะครับ นี่ครับ สูงสุดจนถึงตรงนี้นะครับ สี่สิบหก เซนติเมตรนะครับ กำลังไฟก็ใช้ตามบ้านทั่วไปนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ส่วนตัวเครื่องเนี่ยฮะ กินกำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม กิโลวัตต์นะครับ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นั่นเองนะครับ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์เป็นไฟฟ้านะครับนะครับปลั๊กเสียบที่ให้มาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะฮะ เป็นแบบนี้ นะครับถอดได้ครับถอดได้นะครับ ถอดหัวแปลงออกได้ครับเป็นสามขาก็ได้เป็นสองขาก็ได้นะครับ ในที่นี้เนี่ยต่อเป็นสองขาไว้แบบนี้นะครับ แบบนี้ไว้นะครับอ่าก็คือเสียบได้เลยนะครับ วิธีการใช้งานนะครับง่ายมากครับเสียบไฟแล้วก็ปุ่มควบคุมอยู่ด้านหลังแบบเมื่อกี้ที่ผมแจ้งไปข้างต้นคลิปนะครับง่ายมากนะครับมาดูโดยรอบนิดนึงครับเป็นลักษณะแบบนี้นี่นะครับ นะครับตัวนี้เป็นตัวระบายความร้อนนะครับกับสเปคเครื่อง นะครับ ลักษณะนี้นะครับ นี่ด้านบนเป็นแบบนี้นะครับด้านบน นะครับเดี๋ยวมาดูด้านข้างนิดนึงครับด้านข้าง เนี่ยด้านข้างเป็นแบบนี้จะคล้ายกันเลยนะครับนะครับแบบนี้ นี่นะครับ นะครับแบบนี้นะฮะ มาดูด้านหลังนิดนึงครับด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับจะมียี่ห้อติดอยู่นะครับตรงนี้ นะครับมีปุ่มควบคุมไฟนะครับ หลอดไฟตรงนี้อันนี้ควบคุมความร้อนนะครับ นะครับก็จะมีตัวควบคุมแบ่งกันหน้ากับหลังนะฮะหน้ากับหลังนะครับสองส่วนนะครับ มีถาดรองเศษอาหารนะครับแบบนี้ นะครับเป็นถาดสเตนเลสนะครับถาดสเตนเลสถอดได้นะครับแบบนี้ นะครับใส่ไปตรงนี้นะครับ ก็การใช้งานก็มีเพียงเท่านี้ไม่ยุ่งยากเลยซับซ้อนนะครับ นะครับ อุ่นแล้วก็โชว์สินค้าได้สวยงามนะครับตัวนี้นะครับท่านที่สนใจนะครับขายในโรงเรียนนะครับขายในศูนย์อาหารเนี่ยเหมาะมากเลยนะครับตัวนี้ นะครับก็ท่านก็วาง Smoky Bite วางไส้กรอกตัวนี้ นะครับ อุ่นไปในตัวร้อนไปในตัวนะครับสวยงามนะครับแล้วก็ฝุ่นไม่เข้าด้วยนะครับ ท่านที่สนใจสินค้านะครับ สอบถามและสั่งซื้อได้ที่เบอร์นี้นะครับศูนย์ เก้า เก้านะครับสอง แปด หก สาม ศูนย์ แปด สามนะครับศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด หก สาม ศูนย์ แปด สามนะครับบอกว่าต้องการเตาอุ่นไส้กรอกนะครับห้าแกนเจ็ดแกนเก้าแกนสิบเอ็ดแกนนะครับไล่ไปเรื่อยนะครับแล้วแต่ปริมาณในการใช้งานนะครับว่า ย่างมากน้อยแค่ไหนนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับข้อมูลนี้ถ้าดีมีประโยชน์นะครับ ฝากรบกวนแชร์ให้เพื่อนท่านทราบด้วยนะครับฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ